เพิ่งมีโอกาสได้มาเดิน Farmers Market เป็นครั้งแรกเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะเปิดแค่ช่วงซัมเมอร์เท่านั้น แค่ระยะเวลาไม่กี่เดือนแต่ละปีนะคะ บ้านเราก็จะเรียกว่าตลาดนัดนี่แหละ จะมีของกินของใช้ gift shop คืออาหารเครื่องดื่มเยอะมากๆเลย แล้วแบบคนเยอะมากทุกคน ได้เห็นวันนี้วันแรกคือแบบตื่นเต้นมาก เดินเข้าไปก็แบบว่า เออวันนี้ฉันจะกินอะไรดีนะคะ ตอนแรกเดินเข้าไปแล้วเห็นแถวยาวๆ ไปชะโงกดู ก็ spring roll นั่นแหละทุกคน เป็นอะไรที่ยอดฮิตฮอตฮิตของชาวอเมริกันมากๆเลยนะคะ แล้วอันนี้ก็แปลกอีกอย่างนะ เป็นมะม่วงเอามาปอกเปลือกเป็นลูก แล้วก็เหมือนโรยพริกกับเกลือข้างบนผิวของมะม่วงอะเราก็มองว่าเฮ้ยคนที่นี่ก็สนใจกินแบบนี้ด้วยเหรอ แต่ว่าเราก็ไม่ได้ลองนะ เบเกอรี่ต่างๆก็พอมีนะ แต่ว่าไม่ค่อยจะเห็นเค้กเลยอะ่ะ ก็เลยเป็นไอเดียว่าปีหน้าฉันจะไปขายเค้กที่นี่ให้ได้ เท่าที่เราสังเกตนะ อะไรที่เป็นของต่างชาติ พวกอาหาร Asian พวกเนี้ยจะแถวยาวมากทุกคน แต่อะไรที่เป็นของอเมริกันแบบพวก breakfast หรือแซนด์วิชหรืออะไร หรือเขาอาจจะเคยชินกับอาหารบ้านเขาแล้วมั้งเนาะ เอาวันนี้เราก็ได้พีชสดๆกลับบ้านนะคะ แล้วก็มัทฉะเลมอนเนดกับอาหารทานเล่นนิดหน่อย เดี๋ยวครั้งหน้าไปไหนจะทำคลิปให้ดูนะคะ